มาเล่าให้ฟังนะ เล่าความจริงตอนสมัยเป็น วัยรุ่นเด็กๆอามาไปเล่นกีฬา เป็นนักกีฬา เป็นนักกีฬาเขาก็ชกมวย ใช่ไหมเล่นกีฬามวย ก็ขึ้นบนเวทีกับเขายังเด็กๆอยู่ ประมาณอายุสักสิบห้าสิบหกนี่ก็ขึ้น ทีนี้ พอไปไปกับคู่ต่อสู้เนี่ยมันผลปรากฏว่าเราก็โดนตึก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 โอ้โหโดนทุกลูก คือพอจะไปแลกหมัดโอ้โห เขาก็ชกเร็วกว่าเรามากตึ้ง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 เต็มหน้าไปหมดเลย เขาจะไปแลกเข่าพอไปประกบปุ๊บ เขาก็แทงตึ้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 งโอ้โหตายอ่ะแล้ว เฮ้ยหมัดก็ไม่ไหวเข่าก็ไม่ได้ แต่เนี้ยอยู่ห่างๆแลกเตะบ้างแต่เนี้ยเข้าไปนะใช้ภาษานี้นะไปแลกเตะ เขาเขาเขาเก่งมากเลยเขาเวลาทำท่าจะเตะเนี่ยเขาถีบเขาใช้ถีบกันตึกตึกตึกโอ้โห หมดสภาพเลยทีเนี้ยไปไม่ไหวเข้าไม่ได้ มันท้อหมดเลยทีเนี้ย เข้าไม่ได้หนึ่งผ่านไปแล้วสองผ่านไปแล้วสามผ่านไปแล้วเข้าไปเขาก็ถีบมาเข้าไปเขาก็ถีบมาหมดจะหมดแรงเข้ามานั่งไอ้พี่เลี้ยงก็บอกเฮ้ยสู้สู้ เอามาโอ้ เอามาก็นั่งคิดเฮ้ยสู้ยังไงเนี่ย มันเละไปหมดแล้ว มันไม่มีประตูอะไรแล้วเนี่ย เขาบอกว่าไอ้เจ้านี้มันจะหมดแรงแล้ว มันจะหมดแรงแล้วเอามาโอ้โหเรานี่จะหมดแรงแล้วก็เจ็บระบมไปหมดแล้ว เขาบอกฉันก็ถามบอกว่าถามว่า พี่จะให้ผมเข้ายังไง เข้าไปมันก็ถีบเอาเข้าไปมันก็ถีบเอาอะแล้วมันมันมันอาศัยเชือกเด้งเชือกถีบเด้งเชือกถีบเงี้ยมันก็กำลังก็บวกสองแล้วก็หงายหงายตลอดใช่ไหมมันจะเข้ายังไงเข้าก็เข้าไม่ได้ นั่นแหละดันเข้าไปดันเข้าไป เดี๋ยวมันหมดแรงแล้วโอ้โห ตอนนั้นยกสองเนี่ยเอามาจำได้เลยนะเนี่ยเรื่องนี้ผ่านมาเกือบห้าสิบกว่าปีแล้วแสดงว่ามาอายุเยอะมากแล้ว ฟังต่อไหม ฟังต่อ ทีนี้ พอ พอสองเนี่ยพอยกเออพอพอยกสองปลายยกเนี่ยล้มตึงเข้าไป ไม่ไหว พอล้มตูมลงไปเนี่ยไม่อยากลุกแล้ว รู้สึกมันนิ่มไปหมดเลยพื้นพื้นเวทีอะ แล้วก็รู้สึกอยากจะนอนไม่อยากลุกเลยมันมันเบามันมันคล้ายๆว่ามันคล้ายๆว่าไม่อยากจะลุกไม่ไม่ไหวแล้วระฆังช่วย ประคองขึ้นมาไปเสร็จก็บอกว่าพี่ไม่ไหวแล้วครับ ไม่ไหวบอกบอกเฮ้ยยืนอีกยืนอีก แล้วก็เอาเดินสโลสเลเข้าไปเข้าไปก็โดนถีบโดนอะไรต่างทีนี้ก็ล้ม ตึงเข้าไปก็ใกล้จะหมดยก ก็เขาก็นับหนึ่งสอง ระฆังช่วยนับนี่โดนนับเลยนะโดนนับนี่แปลว่าแพ้หลุดแปลว่าแพ้หลุดหมดแล้วหนึ่งก็แพ้สองก็แพ้สามก็แพ้แปลว่าคะแนนหลุดหมดแล้ว ก็บอกกลับมาบอกบอกบอกเขาบอกว่าแฟนบอกไม่ไหวแล้วบอกเขานะ มีผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นผู้หญิงอยู่ข้างล่างก็ตะโกนเสียงดังมากเลยตะโกนด่าอาตมาด้วยนะไม่ใช่ตะโกนธรรมดาด้วยนะ ตะโกนด่าด่าแบบภาษามวยก็ด่าในยุคโน้นนะเขาตะโกนด่าเขาด่าว่าไอ้ขออภัยไอ้โง่ ทำไมยังไปเข้าตรงๆ ทำไมไม่ ไล่ออกจากเชือก โอ้โหแค่นี้พอปัญญามันเกิดไง เออจริงเว้ย <laughs> เออเราไปเข้าอย่างเงี้ยก็หมดท่าเลยนึกในใจเคืองไอ้เนี้ยไอ้เคืองไอ้พี่เลี้ยงเนี่ย มันปล่อยให้เราทำอย่างนี้ได้ไงเราคิดไม่ออกใช่ไหมคิดไม่ออกโอ้โหไปได้งั้นนึกขอบคุณในใจโอ้โหทันหรือเปล่าเนี่ยสองเนี่ยทันหรือเปล่า ก็เป็นเด็กก็ไม่ค่อยเจ็บในสมัยนั้น มันฟิตเด่นก็ไล่ออกจากเชือก พอเขาไม่มีเชือกกำบังเขาก็ถีบปั๊บเขาก็ล้มเองเลย โอ้โหทีนี้มีกำลังใจใหญ่ <laughs> เนี่ยที่สุดจริงๆเนี่ยเสมอไล่มาเสมอได้ ก็ไม่ต้องเสียเงินเดิมพันในยุคนั้น ไม่ต้องเสียเงินเดิมพันแต่ว่าลงมาเนี่ยสะบักสะบอมหมด แล้วทุกคนก็เชียร์ใหญ่ทีนี้โอ้โหเก่งๆสุดยอด <laughs> มาบ้าบ้ายอ เขาไปยืนให้เขาเชียร์ไปที่ไหนโอ้โหแต่แต่ยืนจะไม่อยู่อยู่แล้ว แล้วต่อมาก็มานอนกลับมาโอ้โหนอนสมเป็นไข้ แล้วก็นึกในใจโอ้ยคำว่าไม่รู้เนี่ย ดันทุลังเนี่ย มันเสียหายยับเยินอย่างนี้เองมันเสียหายยับเยินนี่นี่ได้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 คติในคำว่าไม่รู้ขยันเนี่ยโอ้โหมัน ได้แต่ใจอย่างเดียวได้แต่ใจอย่างเดียวแต่ไม่รู้ พอมาศึกษาคำสอนมาปฏิบัตินิมิตเหล่านี้ก็จะปรากฏตลอดว่าอ๋อ ไอตัว เพียรเนี่ยมันต้องมาจากปัญญานะมันถึงจะเพียรตลอดรอดฝั่ง เนี่ยถึงจะเพียรตลอดรอดฝั่ง อันนี้ก็เลยเล่าเล่าประสบการณ์ชีวิตเนี่ยที่มันเคยผิดพลาดเนี่ยให้เราท่านทั้งหลายได้